คือสมมุติว่าควายเฮานี่บ่ได้จะขายมันบ่มาบ่รู้แสนบาทบ่รู้เท่าใดนี่โอ้เฮียเอาไปแล้วแล้ว ของแนวเงิน เงินเป็นอำนาจจังว่าอำนาจเงินมันสิว่าเอาธรรมดาโอ้ย
เงินนี้มียังแต่ซื้อชีวิตตัวเองบ่ได้
อืม
ทุกมื้อนี้สังคมทุกมื้อนี้
บางคนก็ได้แหน่บางคนก็บ่ได้
ส่วนหลายก็สิบ่อยากได้แหละเอาวะเนาะบ่เฒ่า
บ่ได้แล้ว
บัดฮอดอายุสังขารเจ้าเบิดแหละมีเงินหลายก็ซื้อไว้บ่ได้ชีวิตหากแต่ว่ามัน
โอ้ยบ่ได้แล้ว
โอ้ย
สำคัญอยู่เด้
คันชื่อได้นั่น อันขนาดว่าไอ้กระชอนผู้ที่เชียร์ไปนี่นะโอ้ย
จะมัน เขาเอาไว้แล้ว
บ่ได้ว่าจะร้อยล้านสองสามพันล้านเราก็ชื่อไปว่าอย่างผู้นำประเทศแมันบอกคือเจ้าชีวิตบ่อ่าผู้พุ่นอันนั้นพุ่นผู้มีนะว่าฉันจะไปบ่ว่าแต่ผู้นั้น
10ล้านต่อปีนี่ก็สิซื้ออยู่เนาะบ่เฒ่า
เออสิบล้านต่อปีเขาก็ชื่อชื่อเมียนลดแล้ว
คันว่าต่อได้เนาะ กราบสบายดีนะคะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง หรือว่า FC ของบ่าวคำไพเบิร์ดทุกทานพี่น้องเลยบ่ว่าจะเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำไพโคตรโก้คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทักทายสบายดีกับบ่าวคำไพมื้อนี้ก็เป็นตอนสีบ่ายๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศกับป้าโตแดดเอาแท้เอาว่าเนาะมื้อนี้ก็ดี เดินทางมาหาทางป้าบุญโฮมแล้วก็บ่เฒ่าก้อนเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีทาง FC เพิ่นเนาะมีเวียกหรือว่ามีงานมีเรื่องอยากเว้าอยากคุยนำทางพ่อเฒ่าก้อนเพิ่นนี่แหละทางบ่าวคำไพก็เดินทางมามื้อนี้ก็เพื่อจะว่าให้เพิ่นได้โอ้ได้ล้มได้เว้าได้คุยกันเรื่องที่เพิ่นอยากเว้าหยังก็ยังบ่ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดจอดถึงแล้วก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาหลายพี่น้องบ่ต้องเว้ายาวบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะสิชวนพี่ชวนน้องชวนป้าลุงหรือว่า FC ของบ่าวคำไผเบิดทุกท่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปนั่งโอนั่งลมนั่งเว้านั่งจ่านำทางพ่อเฒ่าก้อนแล้วก็แม่ป้าบุญโฮมพร้อมๆกัน กับบ่าวคำไผไปพี่น้องมันน่ะมันเป็นไปบ่ได้อายุสังขารคนเฮามันฮอดยานฮอดคามันเนี่ยนะ
ฉัน เอ้า คันสิเว่าแล้วเจ้าเจ็บเจ้าไข้เจ้าโชว์มันบ่ไปเข้าห้องหมอเทื่อนึงว่าชิบล้านหลายหลายคนแล้ว
อันผู้นั้นได้ชาวผู้เฒ่า อันผู้เพิ่นเฮ็ดอยากเฮ็ดอันว่าคาถามหานิยมนำเจ้าน่ะเราโทรมาหาเฮาว่า อันถามผู้เฒ่าให้ในเด้ออยากเฮ็ดพร้อมกันสองอย่างนี่เฮ็ดได้อยู่บ่
โทรมาแล้วโทรมาแล้ว
โทษอะ
เฮาว่าบ่ฮู้นำลาวได้
บ่ได้ข่อยเห็นบ่ได้
บ่ได้
คันว่าค่ายไผค่ายมันบ่หรือว่าจังไดเฮาก็บ่จักว่ะ
มันก็เป็นคายไผคายมันแหละ
แนวนั้นโดดได้เนาะ
เออ
เราว่าไปฮอดแล้วโทรมาหาในเด้อ
เออโทรไป
แล้วโทร
ว่าซั่น
หาเราโลดหักเราถามค่อยแล้ว
แล้วโทรแต่เช้า
แล้วโทรมาหาเลย
เราทักมาหาเฮาวังหนึงนี่เฮา
อืมเออ
เฮาว่าไปฮอดเดี๋ยวสิโทรหา
ถามแล้วอันนี้ก็ถามค่อยเองนี่โลดแหละนี่ค่อยว่ามันบ่ได้เด้อว่ะ
เฮาว่า เราว่าอยากเว้านำอะจักจะเว้าหยังได้เฮาก็บ่จักคือกัน
อืมอยากเว้าน้ำก็ เว้าอีกก็ได้บ่เป็นหยังดอก
เบิ่งเฮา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 สิโทรหาเรา
โทรมาแล้วแต่เช้า
บัดนี้พอมีแขกมาเพิ่นก็เลยเว้าบ่ทันสุดนะ
มื้อเช้านี้ได้
เออ
พอดีมีอันนั้น
แขกมานี่
ลูกหลานนี่แหละมาเด็กเด็กมา
ฮัลโหลเฮามาฮอดหน้าพ่อเฒ่าก้อนน่ะได้มีหยังก็อยากเว้านำเล่าก็เว้าโลดเฮาเข้ามาฮอดเมื่อกี้นี่ฮะ
บ่แม่นลูกไปพุทธ
เออ
หรือว่าจะเว้านำเล่าแล้วเด้อบ่
ให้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 อะไรเฮ็ดมาแล้วแหละ
สิให้สิให้อันว่าเฮ็ดพิธีได้บ่อันที่ว่าสูตรฮะ สูตรคาถาให้นะ
เท่าไรอ่ะอันอันมันน่ะ
เอาสูตรคาถาอย่างสูตรคาถาอย่างเดียวนะบ่ได้แม่นว่าสูตรให้ผู้สาวมาคันให้สูตรผู้สาวมาน่ะมีฮู้นำอันนี้สูตรคาถาแลฮอดฮอดมือ
เราถามแล้วนะนี่
มือกำหนดฮอดค่ายแหละมือกำหนดเจ็ดมื้อเนาะแล้วก็เพิ่นก็
คนเดียวมันเฮ็ดบ่ได้ อืม
สิโทรหาเจ้าอีกเทื่อนึง
ขนาดที่สชุดชุด
คันว่าสูตรอันนั้นก็ค่ายสำคัญที่บ่พ่อเฒ่า
อืมฉับกันนั่นแหล้ว
ค่ายสำคัญมันคนละค่าย
ชุด
สูตรให้ผู้สาวมา
ชุดชุดจักมื้อตัวน่ะ
เจ็ดมือคือกันบ่พ่อเฒ่า
ตามแต่
อันสูตรแบบให้ผู้สาวมานะ
ตามแต่สะแต่ไว้คือแต่ว่าแหละ
เออ
ท่านบ่มีอิหยังเขาก็ไว้
จักมือ
อันเจ็ดมือหักแต่ว่าบ่หามือหมอนี่
จึก
สมมุติว่ามื้อนี้วันนั้นชุกเนาะก็ชุกนานแล้วได้เจ็ดมือคันว่าต้นอันแนวอันนั้นเรื่องนั้นคันบ่ตั้งวันคานเลยมันบ่ได้อีก
อันสูตรให้ผู้สาวมานี่ต้องวางวันค้านแม่นบ่
เออ
อันตัวสูตรให้ผู้สาวมาแหละมีรูปน้ำนั่นต้องเฮ็ดได้แต่วันค้าน
เออเห็นได้แต่วันคาน
สูตรอะเจ็ดค้าน
อืม
โอเคเออถ้าเดี๋ยววันค้านนะสิโทรไปไหมฉันได้ล่ะ
โดยแต่ว่าตัวนี้หันทำพิธีได้บ่
ตัวนี้ก่อนหั่นล่ะ
เอา
แม่นแม่น
ทำได้เห็ดมาเลย
บ่เอาเอาแต่ตัวนี้ก่อนหวะ
ตัวนี้ โดยโดยอันว่าตัวที่ว่าสูตรแบบเป็น อันว่าคาถามหานิยมเป็นวัตถุนี่
เฮ็ดเลยได้อันนี้ก็ได้
ให้เฮ็ดเลยเนาะ
เออและแล้วเลยได้เฮ็ด
แม่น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 
แต่เมื่อวันคานผมมันนี่ก็วันศุกร์จักมือแล้วยังชามมือซื่อๆได้อันนี้ก็ได้มันทวน
เออ มีแล้วมีแล้ววันค้านจะสิโทรหา เอาตัวนี้ก่อนหวะ
โดย โดยมีแต่บัตรพอเราสูตรครบแหละเราสิโทรหาจังไดก็ดี
ดูท่านเลยเฮ็ดดอกตัวนี้ก็ได้คงหาก็ออกมา
เออเอาโอเคโอเคเอาเอาสำนัก
โอเคโอเค
บ่แม่นว่า อันนั้น อันก้นเจ้าก็บ่ได้ขัดมัน
มันบ่ทันได้ขาด
ก็ขัดแล้วแล้วมันจะขึ้น
แนวมันแล้วอ่ะนะ
มันจ่องขึ้นได้ตัวนี้
มันบกขึ้นแล้วว่าบ่ได้คัด
เออ
คันเจ้าปุ๊กบ่ขึ้นได้ เขาจะบอกว่า
จะปลุกบ่ขึ้น
เออ
มีแต่หลังเป็นนั่นเขาว่าว่า
เอ็น เอ็นไปเลยบ่
เขาว่าหลังกระต่ายแล้วนอนขุด
เออ ดังกระต่ายนอนคดแต่บัดนี้เอ้าพยายามมัน
อืม อืมมันบ่เป็น
แล้วบัดนี้สิขึ้นทำพิธีได้บ่พ่อเฒ่า
ฮะ
เฮา
มีแต่ตั้งค่ายแหน่มื้อแรง
เฮา เฮานั่นได้ได้มาแล้วเงินน่ะ
เออเออ
ล้านล้านเจ็ดเพิ่น
มื้อแรงจังสิห่างให้
อืม
เพิ่นฝากมานั่น
เจ้าเฮ็ดให้ข้อยแหน่ติบ่เฮ็ดอันน่ะ
เอาว่าเฮายังบ่ได้ออกไป เราโทรมาสองเทื่อแต่เฮาบ่ได้ออก
อืมอืม
เพิ่นก็ถามแล้วว่าเฮ็ดแต่บ่เฮ็ดจังไดก็ว่ามันบ่ทันได้เงินมา
ไป
มันบ่ทันได้เฮ็ดค่าย
เพราะว่าเฮาว่าเป็นมื้อวันศุกร์เด้เราก็โทรมาตอนเช้าเฮาว่ายังบ่ทันได้แล้วเวียกทันได้เข้าไปตอนบ่ายเฮาว่าสิ
เบิ่งเบิ่งแทแทบมึงดูนี่นี่นี่
มันบ่ทันได้ค่ายว่าก็มันก็ใส่ฮะ
เห็นบ่ แทบมึงดูแทบแก่มันไม่ค่อยมึงดู
เฮายังบ่ได้แล้วเวียกเฮาคาบุญคือเฮาเว้าแล้วเฮาแล้วนี่เฮาก็มา
ใช่นี่บ่
อืม
นี่ขึ้นพี่บ่
เออพูดมาอีกหน่อยหนึงก็ได้
มันก็สิได้ผลอยู่บ่พ่อเฒ่าเฮาสูตรนี่ผู้สาวมานำรถบ่ติดออต้อนบ่พ่อเฒ่า
มันบ่แม่นอันโตชูด
มันบ่แม่นตัวผู้หาผู้สาวใด
เราเฮ็ดนี่มันบ่แม่นชูดผู้ชาวมาได
บ่คันว่าเฮาสูตรให้ผู้สาวมานี่ได้แท้บ่พ่อเฒ่า
โอ้ยพันผู้เช่นอันนี้นั่น
หัวมันก็ได้แน่คันใด
เอาเลย
เออ
คันใด
คันว่าบ่ได้ผลเด้พ่อเฒ่าส่งเงินคืนบ่พ่อเฒ่า
ข่อยบ่จักกีบ
บ่เอาจักกีบคันบ่ได้ผลเนาะ
เออ เออคันคันได้คันข่อยเฮ็ดได้มานั่นสิชมนาข่อยเท่าใด
อันนั้นนั่นชุดแล้วแต่เพิ่นคันว่ามันได้
นั่น
สมมุติว่า
อันนั้นแหล้วมันความพลัน
โอ้บางเทื่อคันได้มันสมมากสมผลนี่เพิ่นให้อยู่เด้
คันว่าโอ้ คันเจ้าเฮ็ดให้ข่อยได้อันข่อยใช้10ล้านว่าซั่นยก
มันบอกว่าแต่
ขายต่างหากได้อันนั้นได
อันนั้นพ่อเฒ่าคำว่ามันได้ บางคนมันกูหันก็มีได้คันมันได้ผลบ่ว่าได้10ล้านนะ
สิไปเว้านะข่อย
หาย่านเขาบ่ได้มันย่านมันบ่ได้ผล อันนี้คันบ่ได้ผลนี่บ่เอาเงินจะกีบประตูเว้าคันสูตรให้ผู้สาวมาน่ะติดอ่อนต้อนรถสัมปาต้องโกบัดนี้
อืม
ห่วยคันมีหูมันก็ได้
เอารถแล้ว
คันมีรูปนั่นบ่เหลือ
จะเอาให้เบิ่งรถแล้ว
เอาฮ้อนออกล้นบ่พ่อเฒ่าอยากมาน่ะ
จักฮ้อนจักหนาวจนมันจะตายพุ่นแหละ
เอาแหละมาช่างว่าแท้ซ้ำลงเป็นไข่บัดนี้
อืม
เป็นไข่ยุงเป็นไข่มาลาเรียกับบ่ปาน มาสร้างว่าแม่นอยู่บ่อันนี้ฮะ
เอาเบิ่งรถแล้วอันนี้นะของอันนี้นะ
เฮาก็ยังบ่ได้เห็นจักเทื่อ
แนวอื่นค่อยบ่รับประกันดอกกันนี่นี่นะเอาโพย
แบบเดียวกับ ขัดไหลขัดงานี่บ่พังเว้าช่วงที่แบบเดียวกันแท้นี่แต่ขัดงายังว่าคันบ่ได้บ่เอาเงินจะกีบ
บ่ตัวมันไป อันมันไปคนละอย่างได้
คนละอย่างอยู่หากแต่ว่าเรื่องว่ารับประกันยังได้
ตัวนี้
ได้ผลนี่แบบนั้นโดดเจ้าเว้านี่
ตัวนี้นะบ่มีคายได้คนบ่ได้เอาคายได้หมอนี่ได้
ตัวนั้นบ่เอาคายอันขัดไหลนะ
เออ
บัดอ้อคุณเอาคายตัวน่ะ
เออ เอาโลดแล้วนี่มันมันผิดกันว่าตัวอื่นน่ะมีคายโลได้
บาทตัวนี้นั่นมีคายก่อน
เออมีคายก่อนได้น่ะ
หากคันว่าบ่ได้ผลบ่เอาเงินจะกีบ
ตัวนั้นนั่นตัวนั้นน่ะมันบ่อยากเอาออกเขาก็บ่อยากเสียคายเฮาเขาก็บ่เอาหัวมันออก
คันว่าได้ผลนี่ เอาแหละ
ตัวนี้น่ะดีแล้วเขาบ่ให้เจ้าเช่นไรฉันที่ขนำฆ่าเขาบ่เป็นโทษบ่ครับเขาอยากถาม
บาดตอนอยากให้
เออ
หายคัดไร
เออ
บัดตอนใจเย็นบัดหายออก
ป้ามันที่ มันฆ่ากันกับผู้ชาวมันอยู่
หายออกบัดมีคายบัดนี่
เออไม่คายเขาจะเว่าตัวใดเขาก็เว้าเอาตัวนี้เราคายเว่าเอาได้ค่อยเบาแจ้งบ่ได้อันตัวแนวอื่นน่ะบ่ได้ค่อยบ่ปะรู้ได้คายค่อย
เอาเลย คายเด้พี่น้องเอ้ยจะคายอย่างไรบ่ฮู้เด้นี่ฮะ
คาย
จักสิแม่นคายเข้าจักสิแม่นคายหยัง
เออเออ
คายหมักตุ้มแย่นี่พอได้อยู่ยามนี่
เออบ่แม่นว่าอัน
ตอนตอนเฮ็ดนั่น
ว่าบัดอันนั้น
บ่มีขายบัดตอนออกบัดหาขาย
เออ
ปาโท
ออกแล้วเออ
บาดนี่
ค่อยเชิญรถอันหมอใดจักแล้วผ่าตัดออก
พาตาออกก็เจ็บแล้วออกก็ตายแล้วออกจังหวะแท้นี่
สิได้อยู่ ตายตายก็ยาเขาแล้วเรื่องของเขาวนไว้ไปซะ
ติดกันแกบแดบที่พ่อเฒ่าปานกับเก้ขึ้นกกไม้บ่มาช่างว่าแท้เด้เนาะจะเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ยังบ่เคยได้ยินยังบ่เคยพบพ่อจักเทื่อ
เอา บ่แม่นว่าฮ้อนมุงออกมันออกฮ้อนมุงอันนั้นมันนั่นได้อันนี้นั่น
ปานนะ มันก็คักแล้วเนี่ยพ่อเฒ่านะ
ถ้าบ่มีแนวอัน หญ้ามันไปใช่นั่นมึงสั่งเมียกับลูกมึงโลดนั่นหมอผู้ชาย หมอผู้หญิงก็ช่างผัวกับลูกโลด
มันก็คักผู้หญิงเด้แนวเขามาเขิงอยู่แล้ว
ว่าน้ำซัง
ติดหึงว่ะ
ฮะ
ย่านว่าคือเพิ่นว่าเอานิทานมาเดือนเก้านี่ ปีละปีละเทื่อกาจะคอก็คักว่ะอะไรจึงฆ่ากันหึงนะก็ย้อนย้อนว่าแบบนี้บ่แม่นบ่พ่อเฒ่า
ได้ก็
เฮาคือมาเดือนเก้าว่า
มันบ่แม่นมันเป็นนะคือมาเดือนเก้าใด
อืมติดกันจนว่าเท่ามีปูมียามันเอาไป
คือกันกับแม่งอดตอดเฮาเนาะ
เอาเลย
ตอดเฮานี่คันบ่มียาบ่มีหักไม้ใส่จนเท่ามันวายเอง
จนเท่ามันเบิดอันว่าเบิดฤทธิ์เบิดพิษของอายุมันเนาะ
เออเบิดลิ้นมันพุ่นแล้วจักสิแม่นจักปีแล้ว อันนี้ก็ดี
เอาเลย
ข้อยก็บ่ทันได้เคยจักเทื่อได้อันนี้ก็ดีบ่
มาช่างว่าแท้
บ่เคยประสบการณ์จักเทื่อว่า อันปะมันฆ่ากันอยู่หันเป็นปีมัน แต่ดำเจ็บแปดมือมันก็จะตายแล้วนะ
โอ้ยบ่พอเจ็ดแปดมื้อนะ
คนเฮานะ
สองสามมื้อนี่ก็บ่แม่นง่ายแล้ว
โอ้ยตายซะมาแข็งคอมึงจะกระโดดบนแข็งบนอ่อนตกอืม
เออ
บ่ชะมือตก
อืม
อืม
เดานำก่อนก็สิเฮ็ดเพิ่นหน่วยเดียวนี่นะ
เจ้าชิ ตั้งให้คอยเดี๋ยวนี้บ่
เอาก็ตั้งมือนี่แล้ว
ตั้งมื้อนี้แหละก็
ตั้งมือนี้ก็จะสิไปขึ้นไปหางก่อนติ
สิให้อันเล่าอันยาเจ้าก่อนแล้วอันนี้ก็ดีให้เราอันขึ้นนิพพันบังเบงให้เราผู้อันอันนี้
เวลานี้มือนั่น
หยิบมือน่ะก็ค่ายของเขา
ค่ายของเขาอีกค่ายหนึงอีก
โอ้
เอาแหละ
ช้องคายคอยตั้งอยู่ในเฮือนเดี๋ยวนี้นะช้องคาย
สองข่ายอยู่ โตะ
อยู่ในเฮือนเดี๋ยวนี้นะ
แบบ
ยังบริปดยังบริปดก็ตั้งได้บ่พวกเรา
แบบเดียวก็เพิ่น
เอาแล้ว
ของไผของมัน
ก็ต่อแล้วละ
เอาแหละ
คอยจนว่าบ่ได้นอนอัน
ของไผของมัน
เดี๋ยวนี้บัดยุงมีเลยได้เดี๋ยวนี้ได้คอยชูดขึ้นนี่ยุงวี่วี่มา
เอาแล้ว
คอยบ่ลืมใช่ว่าให้อันนั้นคอยก็ไปมื้อนี้หักคอยก็ลืมลืมมัน
กระถูกกระบ่ซื้อ
เทียนประทูป
ถูกอุดยุงบ่
พูดยุงน่ะชาติคอยลืม
ยามหนาวปานนี้ก็ยังมียุง
โอ้
มันมืด
ย
ปาโท
บ่
มันมือ
ทุบหูค่อย
กลับมันใกล้หนองเนี่ยเนาะไปปะ
นี่ประมาณเลยค่อยลืม
มีน้ำเนาะ
ก็หยิบมือนั่นก็ของเขา
เดี๋ยวว่าปลด ยันว่าปลดคายซะก่อนจึงตั้ง ต่อเลยที่บ่เฒ่า
เอาก็ต่อเลยเลย
ของไผของมัน
มันเลย
ค่อยบ่แม่นชีนั่นแหละ
สิบ่ผิดคู่บ่บ่เฒ่านี่มันสิมันก็สิได้ผลอยู่บ่บ่เฒ่า
เอาว่าซื้อไผซื้อมัน
อืม
บ่แม่นว่าชีชุดตัวนี้รวมกันบ่แม่น
นั่นหวะ
แล้วแล้วก็
ชีเคลื่อน
คนคือว่าเลยเฮ็ด
อันเฮ็ดบุญนั่น
เฮ็ดคนละอย่างเนาะ
เออ
เออ
คนละอย่าง
แต่เฮ็ดบุญเจ้าต้นหนึ่งแม่นบ่ผู้นั้นต้นหนึ่งก็ยังบอกบอกว่า
ชื่อผู้นั้นผู้นี้บ่
เจ้าเฮ็ดน้ำไผ่ชื่อผู้นั้นผู้นั้นก็ยังได้อันบอกว่า
ผู้เฮ็ดนี่
พ่อผู้ เออ
หลายคนบัดบัดผู้ฮับนี่ผู้เดียวเอาเมื่อโดดเต็มแฮงหาเมื่อ
อืม
คือเฮ็ดบุญนี่เนาะ
ข่อยเห็นแต่อันบ้านเมียข่อยบ้านนั้น อันนี้บ้านนั้น แม่เขาบอกบักโลกบักเล่นี่ อันข่อยจนชื่อกองบุญไปแหละฮอดบ้านแหละที่เฮ็ดน้ำไม่เท่า เขาว่าเฮ็ดบ่ได้หลายกล่อง
เอา
ได้ชื่นมาชงยาคูอยู่บ้านห้วยเมา
มันบ่มียาคูเจ้าต้องหาในต้องหายาคูไปนำได
มันบ่เอิดยาคูน่ะมันก็ยาคูคนก็สิเอาไปแต่พี่ไปหลับกองบุญนั่น
คันแบบอันนี้ให้ชาวบ่เฒ่าแบบ
เขาว่าอันอันผู้ตายนั่นหลับหลายกองบ่ได้อันเว้าน่ะ
ลาวเมื่อบ่ได้มันหลายเนาะ
มันได้ผล
มันบ่แม่นเขาบ่อยากให้มูลเข้าใจบ่
อย่าเจ้าได้มูลนำ
เออย่านเฮานี่ได้มูลน้ำมัน
เอาเฮาบ่ได้อยากได้มูลเฮา
ของไม่เท่านั่นเออ
เฮาอยากเฮ็ดให้
พอตายแล้วมันมันพูด
เฮาจะให้เฮาจะเฮ็ดให้ตอบบุญแทนคุณน่ะล่ะนี่เฮาบ่ได้หวังผลอีหยังบ่ว่าติสิบ่
เฮาก็บ่ว่าดอกว่าจะได้มูลไม่เท่านะมูลเฮาก็ยังเฮ็ดกินกันบ่ถึง
ซ้ำสิเฮ็ดเนาะ
ปัดพุทธสุดท้ายมาแล้วเอ้าตุตูบ่ได้เฮ็ดบุญนำแม่ตูหั่นเด้บนเขาแก่น่ะ
เขาย่านเฮาไปโสเอามูลเอามั่งนำ
ตายเอ
เออ
ว่าอย่าอีกอย่างหนึงก็ดี
ก็สินั่นไปยัง
้ยกูจะมาอยากหายไป
เอาพ่อแล้วนะ
อันแบบ อันแบบนี้เนี่ยชาวบ่เฒ่าแบบว่า
บ่เขาบ่
เฮาตั้งค่ายแบบปิ่นปัวคนนี่เฮาต้องได้ปลดก่อนเนาะจึงอันนั้นบ่ดีว่าตั้งรถ
คนละอย่าง
อันนี้นะ
สมมุติว่าเฮาตั้งค่ายแต่ปัวคนนี่ต้องได้ปลดค่ายก่อนเนาะ
เอากระปัว
เฮาบ่ได้ตั้งแบบซ้อนกันได้ติบ่
บ่แม่นว่าสิเฮ็ดแนวเดียวกัน ปัวคนกับพิเศษต่างหาก
อันนั้นแล้วสมมุติว่าเฮาตั้งค่ายแต่ปัวคนนี่เฮาต้องได้ปลดก่อนเนาะตัวนี้เนาะชาวบ้านเฮาได้
พุทธนั้นอันเข้ามาอันนี้นะบ่
เขามาปัวบ่เขามาปัวคนนี่ สมมุติว่าเฮาจะรับค่ายปัวคนอีกนี่ทางบ้านเฮานั่นค่ายเก่ากับปลดก่อน เขาจึงต่อได้ จึงปัว
บ่ได้
นั่นค่ายปัวอันนั้นค่าย
มันจึงเช่า ค่ายปัว
ได้ผัวต่างหากได้เฮาน่ะบ่ได้คลำในนั้นได้
ปัว ค่ายปัวคันว่าสมมุติจะอยากปัวนำคนอื่นจะต้องปลดผู้นี้ก่อน
เออคัน
แมน
สินะ
คันอยากปัวอันน้ำพ้นอื่นสมมุติเฮาปัวเฮาเป็นเดือนเป็นหยังก็ยังบ่เช่าเป็นหยังเนาะค่อย
แมน
ค่อยอยากอันออกแต่น้ำเจ้าแล้วปลดขายให้เขา
อยากอยากปลดค่ายเจ้าจังซี่นะ
จะปลดให้ผู้
อืม
สมมติว่ามีผู้มันอยากมาปัวอีก ผู้นี้ก็ยังบ่ทันปลดนี่ ผู้นี้อยากมาตั้งค่ายอีกก็ได้บ่
ได้
บ่ผิดคู่บ่พ่อเฒ่า
บ่บ่มีบ่มีครูเฮาบ่เคยนั่น
ของคนอื่นบ่แม่นผู้เดียว
คนอื่นก็ผิดในบ้านเฮาน่ะ
บ่
ตั้งค่ายแบบตั้งค่ายซ้อนนั่นมันเฮาทันได้ปลดค่ายน่ะมันบ่ดีนะ
บ่ได้อันนั้นบ่แม่น บ่แม่นหารายได้ดอกคนละแนว
มันมันบ่เซา
อืม
เพิ่นว่า
บ่บ่เห็นว่า
ผิดครูผิด
เป็นอันเอิกมันออกเป็นทางในออก
มุน
โอ้ตะบนจักเห็นบ่นี่น่ะนี่นี่นี่ ตูปิ้นบ่นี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 ่บ่ปิ้นทางนี้ออกถ้าคอยว่าจะคัดมาอยู่ของเจ้านี่ก็
โอ้ โอ้ยตายซะมาแข็งแท้มา
เอาใครมันแข็งแล้วมันจังเอ็นคืน
บ่นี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 ่ตัวซุปนี่
เอาเจ้าก็อันนั้นเอา
แนวนั้นโดดเนอพ่อเฒ่า
อืม
ได้เนาะ
ได้ได้ก็มีผู้มาอันนั้นละมาโลดบ่มีปัญหาดอกอันนี้ เจ้าชีไปเฮียนแบบใดถ้าว่ามีผู้มาปัวนำปะท่าให้ผู้นั้นเช่าจะก่อนจะให้ผู้นี้มาปัวโทษ
มันก็สิบ่ตายเลยเนาะ
มันก็ตายแล้วผู้มันนั่นอันเป็นนั่นบ่ทันได้ปัวนั่น
อันผู้นั่นได้จ้ะบ่เฒ่า
มื้อหนึงชิบคนค่อยไปไปเป่า
อันผู้บ้านบ้านนาพังบ้านบ้านหนองพังน่ะเศร้าหรอบ่
เท่าแล้วอันนั้นน่ะ
เฒ่าแล้วเนาะ
อืม
อันผู้มาหาตอนนั้นน่ะ
บ่เทิง คือกันกับอันอยู่นี่แล้วเขาไปชูอยู่นี่น้องโกมนี่ก็เช้าแล้วอันนี้ก็ดี
เช้าแล้วอันมือหนองโกมนี่กันบ้านสีบุญเฮืองนี่ก็มิดอิ่มซิมแล้ว
อืม
เช้าแล้ว
เอาช่วงเช้าแล้วเขาบ่มา
อันชุดตอนไป
เขาโทรมาบอกว่าเช้าแล้วอย่าเด้อแล้วก็เฮาก็อย่าฉันแล้วก็เฮาบัดบ่เป็นเฮาท่าดอกหมู่จากมาใครละว่าชมมาเฮาก็ดีเช้าแล้วก็แล้วแต่คืออันนั้นก็มีไปเลยครับของแนวค่ายเฮาเอาแหละเฮาก็บ่ทำเฮาเนาะ
ตอนนั้นนะ คันเฮาดีย้อนเฮานับถือกะเฮา
อืม
มาเยี่ยมมาเยี่ยมมายามมาลีด
เออ มาลิ้นมาหัวน้ำนั่นก็บ่ว่า
เอาคันมาเบงมาบูชามื้อใดวันศีลมื้อใดวันสำคัญก็สิเป็นหยังได้
อืมบ้านใดก็คือกันบ่ว่าแต่อันนี้ดอก
คันมันอยู่ใกล้เนาะพ่อเฒ่านอกจากว่าบ้านไกลแหละ
ก็สิไปท่าวานคือเจ้าเว้านั่นอันหมอนี่มาอันตั้งค่ายตั้งอันนั้นเฮาแหละเป็นปัวแหละถ้าหมอนี่เช้าจะก่อนจะปัวหมอนั้นเอาคุย
ตายก่อนบ่
ฮะ
แบบพวกหมอนี่เนาะผู้นี้ใกล้สิตายแล้วเพื่อจิปัวผู้นี้ดี
เออ ค่อยนั้นหลังเทื่อผู้นี้มาหาหักหักจังซี่ได้สมมุติว่าผู้นี้มาหาก่อนเนาะแล้วสิไปสิไปเป่าน้ำรังบ่ได้ผู้นี้มาหาแล้วก็ไปปัวเป่าผู้นี้
ไผมาก่อนก็เอาก่อน
หลังเทื่อไปพาเฮาอยู่บ่อนนั้นอันนั้นผู้เฮาค่อยก็ไปคือกัน หาบ่อนเฮาไปปัวไปเป่าพุ่นโอ้ยว่าชาญร้อนว่ะ
หากไปเบิ่งไปนั่นน่ะได้ แต่ว่าคันอยากตั้งค่ายน่ะต้องได้มาเฮาเทือนเนาะ
อืม เออบ่คันมาว่าเทือนนอชานเฮาสมมุติว่ามาไหวมาฉามาจะได้นั่นนี่คือกันก็ต้องมีอัน อันเพิ่งมีเทียนจังได้คันพ่ออยู่กลางป่ากลางดงกลางดอนน่ะสมมุติว่าเป็นนั่นเป็นนี่นั่นจำเป็นแล้วนั่น
บอนมันบ่มีแท้ๆก็ก็ก็คันว่ามันสิล้มสิตายอีหลีก็ย่อมือใส่ซื่อๆนั่นแหละ
อืมจังชี้ได
อยู่กลางป่ากลางดงบ่ได้มีหยังมี
เออ
มันสถานการณ์มันฉุกเฉินเนาะ
ปัด
เออ
เอาแล้วธรรมดาแล้วปัดเฮาไปบัดว่าบ่เป่าบ่พ่นบ่เฮ็ดบ่นำหมู่บัดว่าเฮานี่ขี้องค์ขี้
คือเนี่ยนะ แล้วจึงสมบัติสมมาน้ำหลัง
เออก็
บัดเฮา
คุยมันบ่แม่นเฮาองค์เฮาคุยดอก
หลายคนอยู่ดอกอยู่บ้านข้อยก็
มาฮอดบ้านฮอดเฮือนเลย
อืมเฮามัน
ยังมีคือกัน
ครูเฮาบ่บอกแนวนั้นคันพ่อว่าคนเจ็บเป็นเอ็นอุ่นอยู่กลางป่ากลางดอนกลาง ให้กลางหน้าว่าฉันเขาย่อมือใส่ชิดนิ้วใส่แล้วให้พูดกัน
คันเฮาปิดปัวได้เนี่ยมีแนวใส่ก็ใส่ซะก่อนเนาะ
นั่นไหน เออใช้เชก่อน
แล้วเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง
เออ
แบบเดียวกับ
ที่ไหน
ผู้เป็นแพทย์เป็นหมอวิทยาศาสตร์ด้วยกันแหละผู้นี้เจ็บใส่ติ่งขี้ตายเลยบัดผู้นั้นนั่งขโมกอยู่สิไปเฮ็ดผู้นั้นก่อนผู้นี้มาก่อนห่วยผู้ผมน้ำหลังมันสิตายแห่งหิเต็กแล้วน่ะเนาะพ่อเฒ่า
ว้าวธรรมดาแล้ว
เฮียนแพทย์มาเจ้าก็ต้อง
เราต้อง
หน้าที่ของเจ้าเจ้าเฮียนมาเพื่อสิ่งนี้เจ้าต้องรักษาคนไข้กะอันนี้ก็คือกันนั่นแหละ
เบิ่ง นี่นั่น เห็นหยังคือกัน
แนวใดเฮาช่วยได้ก็ช่วยไปก่อน
สิไปว่า โอ้ย
สิไปเว่าแต่เรื่องคบเรื่องคาย
มีคนมาปัวอะไรได้นำผู้เฒ่าอันนั้น
เพื่อจะได้ตะคายก่อนมันสิตายก่อนผู้ผู้ผู้เจ็บนี่
เฮาไปนี่บ่ได้ปัวได้บ่มาโลดบ่แม่นหาอะไรได้มัน มันบ่เคยบ่อย่างงี้จักเทื่อดอกว่าโอ้ยไปปลดคายซะก่อนผู้นั้นมาเออ
บ่ได้ยินเนาะได้ยินแต่น้ำบ้านเฮาเพิ่นเว้า
อืม
เพิ่นว่าคันว่าบ่ปลดคายก่อนบ่ได้ว่า
คันสมมุติว่า เว้าขึ้นให้กันมาปัวเจ็บปัวไข้นี่มันตายเนาะผู้นั้นตายนั่นเออ ตายทับคายเฮานั่น
ยังบ่ดีนะ
มันบ่ดีเด้บัดนี้เฮาก็บ่ได้เอาความคายเฮาปึ๊บโลดสมมุติว่านี่เนาะงายคายคายจะมีความปึ๊บลงรถบัดนี้นี่โทรบอกให้เขามาเอาเมื่อมาเอาอีกนี่ได้บัดผู้ตาย
บ่เอาอีกค่าคายเขายังบ่เอาเลยบ่เอาหยังจักอย่าง
บ่ บักเพื่อนชื่อมันนี่เขาโทรมาว่าตายแล้วผู้เลี้ยงว่าฉะนั้น บักเพื่อนนั่นเมียคนบัดพ้นผางอัน อันเมียมันน่ะเออตายแล้วเขาก็ไปกับเมียข่อย ไปกินไปทานคายข่อยกลับไปชงเขาเมื่อนั้นโลดข่อยความคายข่อยออกนี่แหละยันมันลุยมาลงไปแล้วบอกเพื่อน
แนวนั้นโลดเนาะ
อืมพอแล้วอันคนในบ้านเลยอยากได้เมียมันนั่นคือว่า เอาบ่ได้เอาที่บอกพอบอกอันนี้ พออีเผยนี่ก็เอาอันปุ๊เอาคนวันพุนทางคือกันแล้วหัก แต่อัน
จักอยู่ไสล่ะบัดนี้ตัวสนตัวสิ
อันผู้ตายคือกัน
เอาแล้วไปเฮ็ดอันนั้นให้เพิ่นก่อนอีกบ่นี่
จานนั่นน่ะ
เฮ็ดคันหมักเบงก่อน
อืมขึ้นไปพ้นแล้วยันเราจะอัน
อืม
จาก
อันนั้น
เฮ็ดให้เพิ่นสิเมื่อ
ตะคมตังคาย แล้ววันนี้ว่าสิมาสวนประตูลงหนองเอาปลาแล้วบ่ได้กินครับ
บ่ได้กินดอก
บ่ได้กินได้มันนี่ได้
ส่วนประตูก้อนเอาแหขาดได้ลงไป เอาไม้ทางเนี่ยให้แมลงเจ้าโกนก็เอาโกนขึ้นเฮา
อืม
บ่ได้สิบ่ได้กินซ้ำติบ่ได้กินดอกแนวนี้มันมีเวียกเนาะ
ข่อยบอกแล้วเบาแหล่มากับบ่ถือกระยาเด้อแห่นะข่อยยันบ่ได้อยู่มื้อนี้เนาะอืม
จะเราบ่มาครับ
จังแหละบ่มาก็บ่มา
ถ้าฉันมาเรามาแล้ว มีแต่พอแพทย์พอแพทย์เพิ่นว่าสิมาเพิ่นชวนเฮาแต่เช้าเฮาว่าบ่ได้
เออย่าน ย่าน ย่านว่าแกพอตู้บ่อยู่เขาบ่มา
เออ
บ่ได้มาตอนเช้านี่ว่าพอแพทย์ยันตอนบ่ายเด้อว่ะเพราะว่าสวยเวียกสวยงานเขาเจ้าบนบุญว่ะ
โอ้ย
มาตูบมาเต็นบ่มีคนในตอนตอนมางว่ะตอนตอนตั้งน่ะหลายแน่ขางัวตัวหนึงตอนตั้งน่ะพวกตูบบัดตอนตอนเลิกก็มางลงมางลงเทละพาย คนน่ะจักหน่อยจักหลาย
ฮะ
คนน่ะจักหน่อยจักหลายบัดมางเต็นมางตูบนะย่อเต็นลงนี่ย่อลงเทละพายบัดตอนมางบัดตอนเฮ็ดนั้นข่าวงัวตัวหนึงก็บ่พอคนน่ะหลายแท้หลายว่า
เออเออเออบัดบัดเมื่อว่างแล้วบ่มีคน
แนวนั้นโดด ตอนมางนั้นบ่มีมีแต่ลูกตะลานแถวใกล้นั่นเขาเมื่อยดิ
โอ้ยตาย บ่ไหลเรื่อง บ่ได้เรื่องแข็งโพด
สองมื้อสองคืน
อืม
เฮาก็จนเหงาได้เติบ
จนเหงาเนาะ
เอากลับหน้าเฮือนบ่ได้นอนเมื่อคืน
โยธรรมดาแล้ว
เลยเมื่อคืนนี่ฮะ ติด
แข็ง
คนใกล้
กันโลกคนละภาคทางปีหน้าใส่กัน
ใกล้ชัดหลัดจนที่เป็นผู้อื่นก็ยังช่วยกัน
แม่น
บ่ได้ว่าแต่ว่าพี่พี่น้องๆคนใกล้นั่น
กับคนใกล้หันแหล้วเป็นหันเป็นนี่กะ
เออ
ฮอดก่อน
ธรรมดาแล้วหากเป็นนั่นเป็นนี่ก็เฮา
เอื้อน้องอยู่ไกลอะคนอื่นอยู่ใกล้อะ
เฮาฮอดก่อนนั่นเอ้ยน้องเขาเจ้าอีก
เฮาเฮ็ดนำคนอื่นกะ
บ่แม่นว่านั่นได้พอแล้วเอาอัน
หักแพงกันก็ได้คือกัน
เขาไปเอาอันใบตองกล้วยหั่น
บ่แล้วดอกกระตาหน่วยนี่สิถิ่มเท่าใดแฮ่งสิมาปาเด้อๆอยู่
ป้าไว้ก่อนหายใจเย็นจังมาเฮ็ดใหม่
เอา เอาไปเอาตัวใบตองตัวเหลืองพุดพุดพุด
ฮะ สิถิ่มเท่าใดแฮ่งว่า อันนี้ได้เลยโอ้ยบ่เป็นเรื่อง
พูดเห็นบอกการมันเหลืองมันจอดลงทางนั้นเอาตัวนั้น
บ่เป็นเรื่องบ่เป็นเรื่อง
มายิบขนมเบงนี่ให้เรา
ฝ่ายน่ะก็สั่งอยู่กับตาไปนี่สามหน่วยสี่หน่วยนี่มันสิมันสิบ่ได้มันสิได้ปาก่อนตัวนี้
สิเฮ็ดกระตาก่อน
เออ นี่ก็กระตาคือกันมันตาง่วงมันอยากละ
สิเฮ็ดกระตาสามหูสี่หูบัดนี้
อืมบ่เฮ็ดเฮ็ดงวงนี่นะนี่
ผู้จะได้ก็มี
เฮ็ดตาง่วงนะ
เฮ็ดงวงวันนี้นี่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 
เฮ็ดกระตาง่วงแบบลงจากหานชันเพชรนี่บ่
เออนี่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 เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
โอ้เฮ็ดเฮ็ดง่วงง่วงนี่
ตัวนี้ก็เฮ็ดตัวนี้ละมาเขาเขาเฮ็ดช่องทางนี่เด้บัดนี้เขาฮุบสิกันนี่เด้นี่
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเป็นง่วงแบบแบบคือกระตาเป็ดนี่
เขาอยู่ทางกลางรถนี่ เห็นบ่เวลาเขาถือไปหันเขาเขาหิ้วทางกลางนี่นะของงวงมันก็ลงมาพี่นี่ตัวนี้ก็ลงมาพี่นี่บัดตัวทางกลางมาจอดกันเด้บัดนี้ที่นะ
มีผาอัดอีกต่อไปดิ
เออ ตัวนั้นก็มีหากบ่ได้เฮ็ดอันดอกอันนี้นะ
อ้าไม่พระบ้านนี่
โอ้ยพอแล้วสองคู่เดียวนึงเออ เอาตกเอา